เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup
สิบห้านาฬิกาสิบสองนาทีพรรคพลังประชารัฐเตรียมพิจารณาคำร้องสมศักดิ์พันเกษมที่ขอให้ทบทวนมติขับออกจากพรรคอ้างไม่มีส่วนรู้เห็นกับข้อเสนอข้อเรียกร้องของสสกลุ่มธรรมนัสขณะยังไม่ได้ส่งมติขับ ยี่สิบเอ็ด สสไปยังกกต.สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีคุณหญิงสุดารัตน์เดินตลาดอมรพันธ์ให้กำลังใจประชาชนอัดรัฐบาลบริหารผิดพลาดบกพร่องเพราะผู้นำขาดวิสัยทัศน์กระทบต่อเศรษฐกิจปากท้องของแพง สิบห้านาฬิกาสามสิบสามนาทีรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดี อี เอส เตือนประชาชนให้บัญชีมิจฉาชีพเป็นบัญชีม้าผิดกฎหมายฐานตัวการร่วมย้ำดำเนินการตามล่าคอลเซ็นเตอร์อย่างจริงจัง ล่าสุด สิบห้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนายกสมาคมค้าทองคำคาดราคาทองคำไตรมาสแรกทรงตัวที่ระดับบาทละ สองหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นเก้าพัน บาทจับตาปัญหายูเครนทำราคาพุ่ง
เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup